รีวิว GS 1250 โมเดลนะครับ คือไม้แรกก็จะมีตรงนี้ จะติดมาก็คือมีฐานแถมมาให้ด้วย ผมก็เพิ่งรู้นี่แหละ ทีนี้รถคันนี้ทำอะไรได้บ้าง อันดับแรกนะครับ ขาตั้ง ขาตั้งเดียว ตั้งได้ ขาตั้งคู่ ขาตั้งคู่ครับ ตั้งได้นะครับ ปกติ เอาลงปั๊บ โช้คหลังเด้งได้ หักเลี้ยวได้ ยกล้อ นี่ไง แล้วทีนี้เวลาใส่ฐานนะครับ อยู่ฐานก้อนเล็กๆ 3 ก้อนนะครับ ก้อนเล็กๆก้อนเลยเหมือนใส่นาฬิกาข้อมือนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ไง ถือว่าโอเคเลยนะครับ หักเลี้ยวได้ปกติ ทีนี้เราใส่ฐานอยู่ข้างล่างตรงใต้เบาะนี่เสร็จ นี่จะมีน็อตคัน เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายได้ โอเค แล้วก็มากดปุ่มตรงนี้นะครับ ตรงถังน้ำมัน มันจะมี นี่ครับ นี่สตาร์ท เสียงสตาร์ทรถไง โอ้ สว่างอยู่นะเนี่ย แล้วก็มีไฟท้ายให้ มีเสียงเลย แอนแอนแอน มีไฟท้ายนะครับ มีไฟท้ายให้ กดตรงปุ่มนี้ ถังน้ำมัน โฟกัสรถหน่อยดิ เออ โฟกัสรถ ประมาณนี้นะครับ สวยนะครับ สวย สวยเลยแหละ โมเดล เสียงมีเงี้ยด้วย ยกล้อ อู้ มีโช้คเด้ง หักซ้ายหักขวาได้ปกตินะ นี่จบครับ เล่นได้ของเล่น ขาตั้งคู่ ขาตั้งเดี่ยว ใช้ได้ เป็นไง สุดยอด